ทนไม่ไหวเหมือนกัน ชาวญี่ปุ่นเปิดหลักฐานชี้ รุกิยะ รู้ตัวเสมอ บัวขาว ไม่เป็นธรรม ถือเป็นไฟที่ชาวญี่ปุ่นให้ความสนใจไม่แพ้บ้านเราสำหรับการโคจรมาเจอกันของ ดำ ดอทคอม บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทยกับรุกิยะอันโปกำปั้นเจ้าถิ่นในศึกริซิน สี่สิบสอง ที่กรุงโตเกียวเมื่อวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยทั้งคู่ถือเป็นมวยดังที่เป็นที่รู้จักของแฟนกำปั้นแดนปลาดิบซึ่งทางฝั่งนักชกชาวไทยวัย สี่สิบ ปีมีดีกรีเป็นถึงอดีตแชมป์ เค หนึ่ง World Max สอง สมัย ปี สองพันสี่ และปี สองพันหก ขณะที่นักชกชาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นอดีตแชมป์ เค หนึ่ง รุ่น ซูเปอร์ไลท์เวท ผลการแข่งขันอย่างที่ทราบกันไปแล้วว่านักชกชาวไทยวัย สี่สิบ ปีที่เป็นฝ่ายเดินหน้าไล่ออกหมัดสาดแข้งเข้าใส่อย่างหนักหน่วงแต่ครบสามยก กรรมการชูมือให้เสมอไปแบบค้านสายตาแฟนชาวไทยรวมถึงแฟนมวยชาวญี่ปุ่นที่ก็งงกับผลการตัดสินครั้งนี้ ทำให้มีแฟนหมัดมวยเจ้าถิ่นหลายรายได้เปิดหลักฐานถึงเรื่องนี้ว่าตัวของรุกิยะอันโปก็แปลกใจกับผลการตัดสินครั้งนี้เหมือนกันเพราะใบหน้าของเจ้าตัวในตอนประกาศผลต้องบอกว่าตกใจมากทีเดียวนั่นเท่ากับว่าเจ้าตัวรู้ตัวเองดีว่าไฟนี้ความจริงคืออะไรพร้อมเขียนข้อความว่ารุกิยะอันโปยังห่างไกลจากบัวขาวตอนยุครุ่งเรืองอยู่มากแม้ตอนนี้บัวขาวจะอ่อนลงแต่เขาก็ยังแข็งแกร่งเกินไป ขณะที่แฟนมวยอีกคนหนึ่งก็เข้ามาตั้งคำถามว่าใบหน้าของเขาบ่งบอกได้เป็นอย่างดี มันเสมอตรงไหนกันก่อนที่จะมีคอมเมนต์จากแฟนเจ้าถิ่นไปในทิศทางเดียวกันอีกมากมาย งานนี้เรียกว่าไม่ได้มีแค่แฟนมวยชาวไทยเท่านั้นที่แปลกใจกับผลการตัดสินในไฟต์นี้